พระคำของพระเจ้าที่อยู่ในใจของผู้คนมากมายกำลังเปลี่ยนแปลงหน้าประวัติศาสตร์ของคริสเตียน ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสอง พระคำได้เข้ามาในจิตใจของเด็กหนุ่มคนหนึ่งที่กำลังจมอยู่ในความสิ้นหวัง พระคำได้เปลี่ยนแปลงเขา และเกิดเป็นผลแห่งความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ของข่าวประเสริฐมากมายจนไม่สามารถจินตนาการได้ คริสตจักรข่าวประเสริฐได้เผยแพร่ข่าวประเสริฐที่แท้จริง โดยให้ความสำคัญกับการชำระบาปโดยพระโลหิตของพระเยซูตามที่ได้บันทึกไว้ในพระคัมภีร์ และได้สอนการใช้ชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณโดยความเชื่อ ซึ่งพึ่งพาเพียงพระคำของพระเจ้าเท่านั้น ไม่ใช่ด้วยความพยายามหรือการประพฤติของมนุษย์ ในขณะที่เผยแพร่ข่าวประเสริฐ พระเจ้าได้ทรงตั้งคริสตจักรขึ้นเพื่อฝึกฝนผู้เผยแพร่ และได้จัดงานสัมมนาพระคัมภีร์อย่างยิ่งใหญ่ จากนั้นจึงได้ริเริ่มก่อตั้งคริสตจักรขึ้นในต่างประเทศ ปัจจุบันนี้เรากำลังเปลี่ยนแปลงเยาวชนที่กำลังใช้ชีวิตอย่างไร้ทิศทาง ถึงแม้เผยแพร่ข่าวประเสริฐแล้วเผชิญกับความยากลำบากหรือถูกข่มเหง แต่ทุกครั้งที่ได้พึ่งพาพระคำกลับเกิดกำลังอย่างเข้มแข็งขึ้นของข่าวประเสริฐ ผู้คนมากมายจากทั่วทุกมุมโลกที่ได้ฟังข่าวประเสริฐ สามารถหลุดพ้นจากความบาปและใช้ชีวิตอย่างมีความสุข เกิดเป็นการทำงานอันยิ่งใหญ่อย่างไม่มีที่สิ้นสุด คริสตจักรข่าวประเสริฐได้เริ่มจัดงานสัมมนาพระคัมภีร์ขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก ณ เมืองปูซาน เป็นเวลากว่า สามสิบ ปีที่ได้มีการจัดงานดังกล่าวขึ้นในเมืองต่างๆ จนถึงปัจจุบัน ผ่านทางงานสัมมนาพระคัมภีร์มีผู้คนมากมายที่เคยถูกผูกมัดอยู่กับความบาป ได้มีโอกาสฟังพระคำและได้รับการชำระบาป ในทุกฤดูร้อนและฤดูหนาวของทุกปี ได้มีการจัดงานอบรมเพื่อชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณ และในงานอบรมได้มีการสามัคคีธรรมที่เปี่ยมไปด้วยพระคำและพระคุณ ทำให้กลายเป็นเวลาอันมีค่าที่จิตใจจะได้รับการพักผ่อน ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า คริสตจักรข่าวประเสริฐได้ส่งมิชชันนารีไปยังประเทศเยอรมันเป็นที่แรก หลังจากนั้นกิจกรรมด้านการเผยแพร่ก็ได้เติบโตขึ้นในต่างประเทศกว่า แปดสิบ ประเทศทั่วโลก ข่าวประเสริฐได้เผยแพร่ไปยังทุกมุมโลก ไม่เว้นแม้แต่หมู่บ้านของชาวอินเดียนแดงในทวีปอเมริกาใต้ หรือหมู่เกาะมหาสมุทรแปซิฟิกใต้ ปัจจุบันนี้โดยผ่านทาง ซี แอล เอฟ ซึ่งก่อตั้งขึ้นโดยมีจุดมุ่งหมาย เพื่อให้คริสเตียนได้ใช้ชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณอย่างถูกต้อง เพื่อให้ผู้นำคริสเตียนได้มีโอกาสไหลเวียนจิตใจซึ่งกันและกัน และข่าวประเสริฐจะได้ขยายพรมแดนออกไปทั่วโลก โดยเฉพาะในปี สองพันสิบเจ็ด ได้มีการจัดงาน ซี แอล เอฟ ขึ้นเป็นครั้งแรกที่นครนิวยอร์ก และหลังจากนั้นก็ได้มีการจัดงานอย่างต่อเนื่องที่เอเชีย อเมริกาใต้ และแอฟริกา ผู้รับใช้ได้มีจิตใจใกล้ชิดกับพระเจ้า พวกเขาได้จูงนำสมาชิกโบสถ์ด้วยความเชื่อ และเผยแพร่ข่าวประเสริฐที่แท้จริงให้กับผู้คนมากมาย การฝึกฝนผู้รับใช้ของคริสตจักรข่าวประเสริฐได้เริ่มขึ้นตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหก โดยหลักสูตรได้สอนให้ใช้ชีวิตพึ่งพาแต่เพียงพระเจ้า ฝึกฝนการเป็นผู้รับใช้เพื่อออกไปตั้งคริสตจักร หรือแม้แต่ในต่างประเทศ โดยผ่านทางมหาไนอิมไบเบิลคอลเลจได้เกิดผู้รับใช้ขึ้นหลายร้อยคนในแต่ละปี จนกระทั่งปี สองพันสิบ ได้มีการจัดตั้งโรงเรียนศาสนศาสตร์ มหาไนอิมขึ้น และกำลังจัดระบบการศึกษาพระคัมภีร์แบบออนไลน์ เพื่อคริสเตียนทั่วไปทั้งในและต่างประเทศที่มีความต้องการจะเผยแพร่ข่าวประเสริฐ คริสตจักรข่าวประเสริฐได้ก่อตั้งมูลนิธิ ไอ วาย เอฟ ขึ้น เพื่อฝึกฝนจิตใจที่ถูกต้องให้แก่เยาวชน โดยได้จัดกิจกรรมอันหลากหลาย และปลูกฝังจิตใจแห่งการท้าทาย การเปลี่ยนแปลง และการเป็นหนึ่งเดียวกันให้แก่เยาวชน ไอ วาย เอฟ World Camp มีกิจกรรมมากมาย อาทิเช่น การสัมผัสประสบการณ์ตรงด้านวัฒนธรรม หรือการฝึกฝนการเป็นผู้นำ และกิจกรรมอาสาสมัครในต่างประเทศ หนึ่ง ปี เป็นโครงการอาสาสมัครต่างประเทศ ที่ได้เพาะเลี้ยงเยาวชนในฐานะผู้นำแห่งโลกอนาคต นอกจากนี้ ไอ วาย เอฟ ยังช่วยจับทิศทางด้านจิตใจของเยาวชนที่กำลังดำเนินไปอย่างไร้ทิศทาง กิจกรรมของเยาวชนใน ไอ วาย เอฟ กำลังกลายเป็นต้นแบบทางการศึกษาให้แก่เยาวชนในอีกหลายๆประเทศ คริสตจักรข่าวประเสริฐกำลังเผยแพร่ข่าวประเสริฐผ่านช่องทางของสื่อต่างๆมากมาย เพื่อให้ข่าวประเสริฐได้ถูกเผยแพร่ออกไปในวงกว้างมากยิ่งขึ้น ปัจจุบันงานสัมมนาพระคัมภีร์ออนไลน์ได้ออกอากาศกว่า หนึ่งร้อย ประเทศทั่วโลก สถานีโทรทัศน์และวิทยุกว่า สองร้อยเจ็ดสิบหก แห่ง อีกทั้งแปลเป็นภาษาต่างๆ มากถึง ยี่สิบหก ภาษา ได้เข้าถึงผู้ชมมากกว่า หนึ่งพัน ล้านคน นอกจากนี้ ยังถ่ายทอดสดผ่านช่องสถานีโทรทัศน์ที่ได้รับการไว้วางใจสูงสุดจากคริสเตียนทั่วโลก นั่นก็คือสถานีโทรทัศน์ ซี ที เอ็น โดย Pastor ออกซูพาร์คเป็นศิษยาภิบาลชาวเกาหลีท่านแรกที่ได้สอนพระคัมภีร์ที่สถานีโทรทัศน์นี้เป็นเวลาหนึ่งปี ไม่เพียงเท่านั้น จนถึงปัจจุบันนี้ยังได้เขียนหนังสือออกมาเป็นจำนวนกว่า ห้าสิบเก้า เรื่อง ซึ่งหนังสือเหล่านี้ได้จูงนำผู้คนมากมายไปสู่โลกฝ่ายจิตวิญญาณที่ถูกต้องและข่าวประเสริฐที่แท้จริง คริสตจักรข่าวประเสริฐกำลังทำหน้าที่เปรียบเสมือนแสงสว่างของโลกที่คอยให้ความหวังแก่มวลมนุษย์ แม้ว่าเยาวชนจะมีศักยภาพที่ไร้ขีดจำกัด แต่จิตใจของพวกเขานั้นกลับอ่อนแอลง การศึกษาเรื่องโลกของจิตใจ ได้ปลูกฝังจิตใต้สำนึกการเป็นผู้นำให้แก่เยาวชน ทำให้เยาวชนมากมายได้รับการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ทั้งในและต่างประเทศ อีกทั้งตั้งแต่ปีคศ สองพันแปด เป็นต้นมา ทุกๆปี โครงการแพทย์อาสาได้จัดกิจกรรมแพทย์อาสาที่ช่วยเยียวยาจิตใจ รวมทั้งรักษาโรคให้แก่ผู้คนในพื้นที่ห่างไกล ไม่ว่าจะเป็นทวีปแอฟริกา ละตินอเมริกา หรือแม้กระทั่งประเทศหมู่เกาะ มหาสมุทรแปซิฟิกใต้ ในปีคศ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสอง หลังจากที่ Pastor ออกซูพาร์คผู้ก่อตั้งคริสตจักรข่าวประเสริฐได้รับการบังเกิดใหม่ Pastor ออกซูพาร์คได้แสวงหาคำตอบจากในพระคัมภีร์ Pastor พาร์คไม่ได้เป็นเพียงแค่ผู้เผยแพร่เท่านั้น แต่ท่านยังได้จัดกิจกรรมอันหลากหลายเพื่อสังคม ท่านได้ก่อตั้งมูลนิธิเยาวชนสัมพันธ์นานาชาติ และวงประสานเสียงกราเชียสขึ้นอีกด้วย และเมื่อท่านได้เจอกับเยาวชน ท่านได้จูงนำให้พวกเขาได้รับการเปลี่ยนแปลง พร้อมทั้งปลูกความหวัง และชีวิตใหม่ให้กับพวกเขาอีกด้วย เมื่อไม่นานมานี้ Pastor พาร์คได้พบกับบรรดาผู้นำประเทศ และรัฐมนตรีจากประเทศต่างๆ และได้เผยแพร่ข่าวประเสริฐแก่พวกเขาอีกด้วย โดยเฉพาะการร่วมมือกันทางด้านการศึกษาของเยาวชนผ่านทางกิจกรรมของ ไอ วาย เอฟ ย่างก้าวที่ผ่านมาของคริสตจักรข่าวประเสริฐนั้นทำให้เห็นการทำงานของพระเจ้า เช่นเดียวกับพระคำกิจการของอัครทูตตอนที่ได้ก้าวเท้าออกไปโดยความเชื่อและพึ่งพาพระคำ พระเจ้าได้ให้เราเห็นว่าพระคำนั้นทำให้สำเร็จอย่างแน่นอน พวกเราอยากจะประกาศข่าวดีนี้ ซึ่งเป็นข่าวดีที่สุดในโลกที่จะทำให้ทุกท่านหลุดพ้นจากความบาปและพบกับความสุขอย่างแท้จริง